เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันออกมาในช่วงเวลาที่รวดเร็วมาก ในช่วงเวลาที่ผ่านไป
อืม
สามสี่ เดือนเองมั้งถ้าที่ฉันจำพอจำได้นะว่าซูมออกมาแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม
หลังจากที่มันมีไอ้วิกฤตโควิดแล้วก็มีเรื่อง online learning นะคะในเรื่องของ เอ ไอ เองก็ดีเนี่ยก็อาจารย์เข้าใจว่ามีหลายๆสถาบันเลยทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยกำลังทำงานวิจัยอยู่ว่าเอไอ
อืม
เนี่ยจะปรับให้กระบวนการเรียนการสอนให้มันดีขึ้นได้อย่างไร เอ ไอ จะสามารถทำให้เด็กมี engagement มากขึ้นได้อย่างไรอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ว่า
อืม
เอ ไอ ในอีกเดี๋ยวมันก็ไม่รู้นะคิดคิดว่าในอนาคตอีกอีกไม่กี่ปีเนี่ยคงจะได้ออกมาให้เห็นว่าถ้าอาจารย์มีพฤติกรรมแบบนี้แล้วเอ
ค่ะ
ไอ หรือว่ากล้องจับได้ว่าอาจารย์แบบสายตาไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือว่าเอามือแตะหน้าจอลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
อ
หืรือว่าการทำสอบเนี่ยสมมุติว่าเรามีครูคนหนึ่ง
ม ค่ะ
proctor exams หรือว่า proctor สอบเนี่ย
อืม อืม
สามสิบสี่สิบ คนเนี่ยจะมานั่งจ้องทุกคนก็คงไม่ได้ เอ ไอ เนี่ยตอนนี้ก็มีคนหลายๆคนที่
อาจจะจ้องได้ทั้งหมด
ใช่แล้วก็ดูพฤติกรรมว่าพฤติกรรม
ตายแล้ว
ลักษณะเนี้ยหรือว่าเราจะดูจากจออะไรเงี้ยอันนี้อาจจะไม่ใช่พฤติกรรมที่ถูกต้องที่เวลาคนเขาทำข้อสอบกันอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
<chuckles>
เอ ไอ ที่มาปรับใช้ให้กระบวนการเรียนการสอนหรือกระบวนการสอบวัดผลเนี่ยให้มันดีขึ้นเนี่ยตอนนี้มีคนหลายคนกำลังทำอยู่ซึ่งอาจารย์ก็พยายามที่จะตามอยู่
อืม อืม
อย่างที่เมื่อกี้บอกเราเองเนี่ยที่มหาวิทยาลัยเองก็ดีเนี่ยเราก็ทำเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าเราก็พยายามที่จะใช้
ค่ะ
เอ ไอ เนี่ยแล้วก็ทำวิจัยเล็กๆว่าในห้องเรียนแบบไฮบริดเนี่ยและที่เราตั้งกล้องเพื่อดูพฤติกรรมของเด็กเนี่ยเราจะได้อะไรจากมันมาบ้างเพราะฉะนั้นในเรื่องของ เอ ไอ กับการเรียนการสอนเนี่ยอาจารย์คิดว่าอีกไม่นานเราคงจะเห็นเครื่องมือนี้ออกมาให้ใช้นะคะนอกจากพลังของของ
ค่ะ
เอ ไอ ที่จะใช้ในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนหรือการสอบได้เนี่ยอาจารย์คิดว่าสิ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือ เอ ไอ เนี่ยมันสามารถทำให้การที่เรามีข้อมูลมากพอเนี่ยสามารถทำให้เราได้วิเคราะห์ความเป็นปัจเจกของของแต่ละคนได้ซึ่งมันเทรนด์สมัยนี้ว่าทุกคนทุกคนมีความแตกต่างนะคือไอ้
ใช่
one size fit all อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าการศึกษาที่เป็นแบบหนึ่งไม้บรรทัดแล้วก็ one size fit all เนี่ยคงไม่มีแล้วมันคงจะเป็น individual มากขึ้นแล้วก็ personalization มากขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะอืม
เอ ไอเนี่ยมันสามารถ recognize ว่าคุณปริมชอบแบบนี้
อ
คุณปริมืสนใจเรื่องเหล่านี้และ
ม
เอ ไอ ก็สามารถที่จะ connect ความสนใจของคุณปริมสู่แหล่งข้อมูลต่างๆหรือองค์ความรู้ต่างๆหรือคนที่สนใจคล้ายๆคุณปริมเข้ามา
ค่ะ อืม
เข้ามาต่อยอดด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นก็เป็นลักษณะอย่างที่คุณปริมพูดถึงเมื่อกี้ว่าเป็นความเป็นปัจเจกของแต่ละคนมันจะถูก enhance ขึ้นไปอีกด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้หรือด้วยด้วย
อืม
เอ ไอ ก็ดีนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง peer to peer learning อะไรอย่างเงี้ยที่ในยุค
ค่ะ
Gen Alpha ที่เราพูดถึงเนี่ยมันคงจะพัฒนาขึ้นไปได้อีกในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะ
ค่ะ